สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม Ranger กันเหมือนเดิมนะเอาล่ะครับอยู่กับการรีวิวตัวละคร Ranger นะรอบนี้เนี่ยเออผมได้ทำการปั้นตัวเอเรนเสดิร์ดนะก็คือเอเรนอ่า The Final Season นะครับซึ่งที่จริงอ่ะผมก็เอ้ยจะเอาปั้นมันดีหรือเปล่านะเพราะว่าเออกบเก้าดาวเราก็มี เจ็ด หรือ หก ตัวเออประมาณนี้นะครับก็เลือกสามารถเลือกปั้นได้ หนึ่ง ตัวนะตอนแรกนะครับเออเราจะสองจิตสองใจเราจะปั้นเมกุมินเข้ามาหรือเปล่านะถ้าปั้นเมกุมิน damage ธาตุไฟแล้วก็มีแล้วนะอย่างตัวบากินะครับหรือปั้นนาฬิกาปู่ เออผมคิดว่าก็ก็ยังก่อนนะเพราะว่าปั้นนาฬิกาปู่มันก็ไม่ได้แบบโหดจัดอะไรขนาดนั้นนะนะอืมเออสุดท้ายก็ตัวเลือกมันมีไม่มากนะเออก็เอาเป็นเอเลนแล้วกันนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเอเลนเนี่ยก็อ่าลีกบนๆอ่ะเขาไม่ค่อยจะใช้งานกันนะอย่างลีกตำนานนะครับก็คือเขาก็มีทีมตายตัวอยู่แล้วนะเออแต่ว่าลีกล่างๆเนี่ยผมก็ยังเห็นกันพรืบอยู่นะสำหรับเอเลนนะผมคิดว่าก็เออการปั้นขึ้นมาในรอบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเออแถมอาจจะทำให้เกมเล่นเองน่าจะง่ายขึ้นด้วยนะครับสำหรับเอเลนเนาะเอาล่ะสำหรับเอเลนนะครับเป็นสายพลังธาตุไม้เนาะจะมีค่าโจมตีกายนะครับ max อยู่ที่ล้านห้านะอันนี้ในร่างเก้าดาว max นะครับส่วนค่าพลังชีวิตดีดไปถึง สิบเจ็ด ล้านนะสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนโอ้โหทำไมไม่ขึ้นไปสิบแปดเลยล่ะส่วนความเร็วก็เร็วนะครับอ่าเคลื่อนที่ก็เร็วเช่นกันนะแล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยแปดสิบจุดนะก็ไม่ได้ติดนะเพราะว่าตัวละครเขาเป็นแบบ skill มันข้ามนะก็เลยเออไม่ได้ติดเรื่องการยืนนะครับอ่ะส่วนอ่ะอื่นๆก็แทบจะเหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะไม่จะเป็น cooldown นะครับทั้ง skill หนึ่ง skill สองเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็มีที่แตกต่างก็คือ cooldown ranger นะครับที่ลดลงไปนะอืมพอมาดู status โดยรวมแล้วอ่าโจมตีนะครับอยู่ที่สามล้านหกนะส่วนค่าพลังชีวิตอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง ล้านนะก็เออก็ก็ตัวเลขก็เฟ้อดีนะแต่ว่าถ้ารอบก่อนเราน่าจะรีวิวไปตัวยมทูตนะอันนี้ก็แตะตัวเลขสองร้อยล้านเหมือนกันนะซึ่งพอไปเจอกับบาล็อกก็เออเฮ้อโอเครู้เรื่องรู้มือนะแต่ว่าค่าหลบค่าต้านเราก็น่าจะเท่าๆกันนะโอเคอันนี้อ่านหลบร้อยนะอันนี้ก็ต้านแปดสิบเองนะเอาล่ะเดี๋ยวมาดู skill นิดนึงนะสำหรับเอเลนนะเอเลนนะครับ skill หนึ่งก็เป็น skill อ่าเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูเนาะก็คือโดดข้ามศัตรูไปเลยนะอ่าไม่มีไม่มีการสลับตำแหน่งกับศัตรูอะไรทั้งสิ้นนะเป็นการยกเลิกมาตราศัตรูอ่าพร้อมกับทำ damage นะครับ skill สองก็เป็น skill อ่า buff barrier เนาะก็ buff เกราะพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะเออไม่ได้แย่นะครับความสามารถนะครับความสามารถก็เป็นอ่า buff กลุ่มเป็นเพิ่มพลังชีวิตนะครับเมื่อติดตั้งอ่าฝาพิภพไททันสองนะก็คือ Final Season อ่าอย่างน้อยสองตัวขึ้นไปนะก็จะ buff เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับอีกหนึ่ง skill นะครับเป็น skill การหยุดห้าวินาทีนะครับก็คือหยุดยั้งการออกปฏิบัติการนะครับก็ทำให้ศัตรูนะติดหยุดห้าวินาทีไปนะครับอีกหนึ่ง skill นะครับที่ผมเลือกไซส์นะอ่าก็คือการต่อต้านการยิงน้ำแข็งหรือพายุหิมะนั่นเองนะเออผมคิดว่าตอนแรกอะเราจะเอาเป็นแบบว่าฟื้นพลังไหมฟื้นพลังก็น่าจะดีนะเออฟื้นพลังไอ้นี้นะครับเอาไปมาก็เอาต่อต้าน พายุหิมะหรือว่าน้ำแข็งแล้วกันนะการลงน้ำแข็งก็เออเอาแบบนี้ดีกว่าน่าจะดีกว่านะครับในการเล่นเนาะอืมก็คืออยากให้เอเลนมันโดดได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวจะไปรอกันที่ stage หลักแล้วก็ไปดวล พี วี พี หนึ่งหนึ่งเออใน พี วี พี ผมคิดว่าผลลัพธ์ก็คงจะอืมไม่ได้ออกมาแบบว่าอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าเท่าที่เห็นคือช่วงก่อนเราก็ทดลองกันไปเยอะแล้วนะสำหรับเอเลนก็คือแม่งมันก็มีแค่โดดข้ามอะโดดข้ามฝั่งศัตรูก็ไปตีป้อมมันก็จบแล้วนะก็เออจะทดลองยังไงดีล่ะหรือทดลองในการรับ damage ของเขาหรือว่าสกง skill หรือว่านั่นนู่นนี่ทำ damage ได้ขนาดไหนนะอืมก็คงจะประมาณนั้นแล้วแหละเพราะว่าผมก็ติดอัปเกรดท่าให้กับเอเลนด้วยนะซึ่งไม่รู้ว่าการโดดของเอเลนเนี่ยมันจะขนาดไหนนะปึ๊บเอาโดดเปี้ยง ก็ครึ่งหลอดได้นะครับอืมประมาณอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับค่าเลือดที่หายไปนะสำหรับบอสนะครับอ่ามันก็มีแค่โดดดึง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 ก็จบนะครับสำหรับเอเลนเนาะแถม cooldown มันหกวิไงสำหรับ skill โดดของเขามันก็แป๊บแป๊บอะแป๊บแป๊บโดดแป๊บแป๊บโดดนะครับอืมสำหรับเอเลนเนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับเอเลนของเรานะครับโอเคโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแบบหวือหวานะเอเลนของเรานะอืมส่วนค่าค่าฟงค่าแฝงหลบก็ณตอนนี้ก็ยังโดน drop ไปนะเพราะว่าก็เรนเจอร์มันก็หลายปีมาแล้วนะน่าจะหนึ่งปีเกือบสองปีเลยมั้งสำหรับ collabo อ่า Attack on Titan The Final Season นะอืมเอาล่ะเดี๋ยวไปทดลองกันที่ พี วี พี หนึ่งหนึ่ง กันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเออเราจะดวลกับตัวบาร็อกกันก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวขอไปติดตั้งทีมกันแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับมาตัวแรกก็คือตัวบาร็อกนะครับบาร็อกเนี่ย ไอ ดี นี้ก็โอ้โหเกียร์ก็แน่นตรับอยู่นะแต่เอาตรงๆนะก็คือมีแค่ค่าต้านนะไม่มีค่าหลบนะสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวบาร็อกของเรานะโอเคเราต้องปรับเป็นทีมไหนเอ่ยเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัวเอเรนสเดิร์ของเรานะเอาล่ะมันจะทนรับ damage ได้สักขนาดไหนนะสำหรับตัวชนตัวนี้นะเอเรนสเดิร์ดร่าง final ของเรานะครับโอเคแรกก็สองร้อยนะโอเคไปก็ผมปรับอ่าอันนี้ด้วยโอเคการรับ damage ก็เปรี้ยงปร้างนะเปรี้ยงปร้างแต่ว่าโดดอ่า โอ้โหโดดประมาณสองทีนะเออก็ก็เข้าใจนะว่าตัวเอเลนเนี่ยเป็นอัปเกรดธาตุแล้วนะเออ ก็ก็ผมยังถือว่าทุกวันนี้มันก็ยังโกงอยู่นะสำหรับเอเลนนะแต่พอไปเจอไอ้พวกประเภท damage เยอะๆนะครับมันก็โอ้แอบติด แอบติดบ้านนะครับสำหรับเอเรนเนาะอืม เออผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขาปรับไปแล้วหรือยังนะก็คือการ double jump ของตัวเอเลนนะก็คือมันจะมีบางจังหวะในการโดดก็คือมันจะโดดไปสองจังหวะเลยก็คือโดดสองครั้งนะครับเออเอ๊ะเราก็อืมไม่รู้ว่าทางตัวเกมเนี่ยมันปรับแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าเออเวลาเล่น พี วี พี ผมก็ไม่ได้แบบกลับมาสังเกตเหมือนเดิมนะก็คือไม่รู้ว่ามันแบบอ่าตัวมันโดดเป็นยังไงบ้างนะสำหรับเอเลนนะเอาล่ะเดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวไปเจอกับตัวอ่าประเภทตัวชนสักนิดหน่อยหรือว่าประเภท damage ไหมเออเอาเป็นตัวไทจิไหมตัวชนที่แพ้ทางธาตุด้วยนะครับ อะไรเดี๋ยวขอปรับทีมนิดนึงนะครับโอเคมาตัวไทจินะครับไทจิก็มีอัปเกรดธาตุนะเอออันนี้ก็แอบน่ากลัวอยู่นะแถมเป็นตัวที่เราแพ้ทางธาตุด้วยนะสำหรับตัวเอเรนนะอันนี้ก็ต้องอ่านิดนึงนิดนึงนะครับอืมผมมาดูว่าเอเรนเขาจะโดนเขา stun หรือเปล่านะโอเคไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยสแปมรัวเหลือเกินเอาเปี้ยงโอเครู้เรื่องรู้มือนะโดน stun เน้นๆเลยนะโอเคหยุดห้าด้วยนะครับอืม ตายแบบบานตะไทยเลยอ่ะเออ โอเคไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสแปมตัวกันเรื่อยๆนะ โอเคโดดโอเคโดดก็ใกล้ถึงแล้วนะ อืมอ่าขอพัดไปนะเออก็คือแพ้ทางก็คือเอเลนแพ้ไปเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ไม่แพ้ทางหรือว่าตัวที่แบบตีเข้าหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเงี้ยเออเอเลนก็แบบแอบชนะได้อยู่อะนะ โอเคไทจิยังไม่มีตัวตายเลยนะแต่ว่าเอเลนเนี่ยตายบานตะไทยแล้วนะสำหรับเอเลนนะครับ ถ้าไทจิ max นะครับผมคิดว่ายังไงเอเลนก็ตุยอยู่ดีนะดีไม่ดีหนึ่งทีอาจจะตายเลยด้วยซ้ำนะ อ่ารอบนี้มีแค่อัปเกรดธาตุนะแค่เวลร้อยหกสิบนะครับในร่างเก้าดาวนะก็คือตีเอเลนสองทีตายนะแต่ถ้าเป็น max นะครับยังไงก็ตุยแน่ๆนะ ประมาณนั้นนะ โอเคก็ถือว่าประมาณเท่านี้นะสำหรับเอเลนกับตัวเทวทางธาตุนะครับเอ่อผมคิดว่าเดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยผมมีว่าจะเอาไปดวลกับตัวเอเวเรียนะก็คือธาตุที่อ่าตีเข้าหนึ่งต่อหนึ่งก็คือธาตุเสมอนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับเอเลนนะก็ยังไงก็แพ้ประมาณนึงนะแต่ว่าถ้าสแปมตัวเยอะๆนะครับก็ชนะที่ป้อมอย่างเดียวเลยนะเอเลนนะครับเอาล่ะตัว เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับก็คือตัวเอมิเลียนะเอมิเลียเนี่ยก็ ไม่รู้ว่ามันจะโดนสาดทีเดียวตายหรือเปล่านะสำหรับเอเลนนะอันนี้ก็แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันนะว่าเออพอไปหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะแบบเปี้ยงเดียวแบบมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีการบวกอ่าจากธงตัวมันเองนะบวกความเสียหายจากธงตัวมันก็แบบเอ๊ะมันก็แอบน่ากลัวอยู่นะสำหรับเอมิเลียนะเออก็คือเกียร์มันค่อนข้างแน่นด้วยนะครับโอเคเอมิเลียนะ โอ้ธงตัวมันบวกความเสียหาย เอ็น เปอร์เซ็นต์ มีอัปเกรดธาตุมีแม่นยำธาตุนะโอ้โหเละแน่ๆนะสำหรับเอเรนเสเดิร์ของเรานะก็คือ max แบบเดียวกันเป๊ะนะครับก็อ่า ทีนี้กูซวย อาทีนี้แล้วกูซวย อ่าแถมเกมตั้งรับเนี่ยการเปิดตัวก็รัวกว่าเราโอเคหนึ่งทีไม่ตายสองทีไม่ตายสามทีนะประมาณสามทีนะครับอ่าเอมิเลียถึงจะตายนะโอเคเออก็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 อืมก็นิดนึงนะก็นิดนึงก็รับ damage ได้นิดนึงนะก็ไม่นิดนึงก็สามทีก็เยอะอยู่นะเออไม่ได้น้อยนะแต่แบบว่าถ้าไปแบบโดนทีเดียวตายเหมือนกับตัวยมทูตอะไรประมาณนั้นมันก็แบบเวอร์ไปนิดนึงนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะก็ไม่ได้แบบว่ารับ damage ได้โอ้แบบเวอร์อะไรขนาดนั้นห้าทีหกทีนะสามอ่าสองสามทีก็ตุยก็ก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ามันมีเอ็นเอียงไปแบบว่าเออเอเลนจะชนะเลยด้วยซ้ำนะแต่เอมิเลียเขามี heal ไงเอเลนเอเลนมันแบบเน้นตีป้อมอย่างเดียวนะก็คือโดดไปตีป้อมนะครับอืมประมาณนั้นนะก็เท่าที่เห็นก็คือยังไม่มีตัวไหนตายเลยนะสำหรับเอมิเลียนะหรือว่ามีแค่เอเลนนะที่ตายนะครับเออดูเอมิเลียศาสตร์แต่ละทีเนี่ยก็แบบโอ้โห รุนแรงนะมันมีโดนแน่นอนด้วยนะครับสำหรับธงตัวมันนะ โอเคพอผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มแพ้นะอืมเอเรนน่าจะชนะในเรื่องจุดห้าวินาทีด้วยนะครับอืมก็ประมาณนี้นะสำหรับการดวลของเขานะก็รับ damage ก็ได้ประมาณ สามสี่ ทีแต่ว่าหลบเนี่ยหลบดีนะก็คือขึ้นพลาดบ่อยพอสมควรเลยนะสำหรับตัว เอเรนนะครับประมาณนี้เนาะเอาละเอ่อก็ดวลก็คงจะไม่มีอะไรมากก็ไม่ได้แบบว่าอ่าผิดคาดสักเท่าไหร่นะสำหรับเอเรนนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวจะไป พี วี พี กันต่อดีกว่านะครับเราจะไปดูนะครับว่าใน พี วี พี ในแบบว่าไปเล่นร่วมกับทีมนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับเอเลนนะครับเอาละไป พี วี พี กันต่อดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะคัดหาทีมที่เขาจะแบบคือโอ้โห มีคนปั้นเหมือนกับเราด้วยนะครับสำหรับตัวเอเลนสเดิร์ดนะมันก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าก็ในลีกประมาณเพชรอย่างเงี้ยก็ยังเห็นบ้างนะครับไม่ใช่เห็นบ้างเห็นเยอะเลยด้วยซ้ำนะสำหรับเอเลนนะครับโอเคทีมนี้มีไทจินะครับโอเคมียามาโตะนะ โอ้ก็แอบน่ากลัวนะเนี่ยทีมนี้นะครับ โอ้มีอัปเกรดธาตุด้วยนะครับสำหรับเอมูมินเมื่อกี้นะพี่ขอรีเล่นละกันนะ อืมทีมนี้ อ่ะขอรีนะอืม เอ่อ ทีมนี้ว่ายังไงบ้าง อ่ะขอรีนะครับขอรี ก็ขอรีสักพักหนึ่งจนกว่าอ่าจะเจอทีมที่แบบอ่าทีมป้องกันที่จริงใจนะครับโอเคแถมแบบอ่าเพิ่งปิดลีกมามาด้วยนะผมไม่รู้ว่าเกมตั้งรับมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ธาตุไฟนะครับธาตุไฟมีโอ้ฟรีเรนอ่ะฟรีเรนก็แอบน่ากลัวอยู่นะเออ เอาล่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ ขอแค่ไม่โดนฟรีเรนตีทีเดียวเมื่อกี้ก็เร็วไปนะครับกดเร็วไปนิดนึงนะก็เกือบไปแล้วนะ โอเคโอเคไป มา เอเลนวิ่งไปแล้วเอเลนวิ่งไปแล้วนะครับเราไปสังเกตแค่เอเลนคนเดียวนะครับเราจะไปดูว่าเอเลนเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ เอเลนตอนนี้ผมหายไปแล้วนะครับโอเคน่าจะโดนนะเกมตั้งรับโหดเกินนะครับเกมตั้งรับยังก็โหดเกินนะครับอืม โอ้ โอ้เกมให้เกมเอเลนมีสิทธิ์ไหมคะเล่นเองนะมีสิทธิ์ไหมคะโอ้ย มีทีมไม่ชนะไหมคะ เกมตั้งรับแม่งดี แบบนี้มีใช้ไหมคะ โอ้โหเกมตั้งรับมันดีจริงนะเออช่วงอ่าเพิ่งปิดลีกมามาเนี่ยเกมตั้งรับแบบเปรี้ยงแป้งเปรี้ยงปลั่งเลยอ่ะ โอเคนะตอนนี้ก็เอเลนก็ยังโดดอยู่กับที่นะเออ โอเคไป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  แล้วตอนนี้ก็เอเลนก็เอ่อถึงแค่ไหนถึงแค่ โอ้โอ้โหโดนสแปมรัวอยู่นะเออเอเลนผมโดนสแปมรัวนะครับอืม ก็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 ตามนั้นนะก็เมื่อกี้ไม่ได้เองพอมันก็มีบางจังหวะก็ติดขัดบ้างนะเรื่องปกตินะครับ แต่ไงก็การใช้งานผมก็ยังว่ามันยังไงมันก็ดูดีอยู่นะสำหรับเอเลนนะครับ โอเคทีมต่อไปกันดีกว่านะครับอืม มันผมคิดว่าเกมตั้งรับเกมมันเองก็ความแตกต่างก็มีเยอะพอสมควรอยู่นะอืม โอเคเอาทีมนี้แล้วกันนะโอ้โหบอสมืดด้วยนะบอสนอกกฎหมายนะครับอืม ก็คือเกมตั้งรับเนี่ยบางทีมันแบบว่าโอ้โหป่วนชิบหายไปบอดเลยนะสำหรับเอเลนนะ โอเคไป ไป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  let's go baby let's go baby โอเคโดดตุ้มไมกี้ตายนะโดดทีเดียวไมกี้ยังตุยอะครับสำหรับเอเลนของเรานะเออ มาอะโดดเปี้ยง <laughs> มาถึงนี่แล้วนะเอเลนของเรานะโดดอย่างไวเลยนะเอเลนนะครับอืม ไวเอาไวจริงนะครับแต่ก็ตุยไปแล้วนะโอเคไป มามาอีกครั้งสำหรับเอเลนของเรานะครับเอเลนของเราอะโดดโดดอีกหน่อยโดดอีกหน่อยโดดนิดนึงโอเคมาถึงหน้าป้อมแล้ว <laughs> มาถึงหน้าป้อมแล้วอะโดดปึ้งปึ้ง โอเคมาเอเรนกู ก็ มันแบบมันเป็นเป็นในเชิงที่แบบ ตัวตัวชนแล้วก็ตัวยืนถึกไปในเวลาเดียวกันนะนะเออก็แบบอืม ก็ประมาณนั้นนะก็ตัวชน บวกกับตัวป่วน รวมตัวเดียวกันก็ประมาณนั้นสำหรับเอเรนของเรานะ โอเคทีมต่อไปนะครับทีมต่อไปนะ ทีมต่อไปโอเคทีมนี้ก็ป่วนอยู่นะ โอเคมีโดนแน่นอนสองชิ้นด้วยนะ โอ้โหอันตรายนะอย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะ โอ้ตัวบินมา อ่ะทีมนี้นะครับทีมนี้ตัวไฟหนึ่งนะครับฟรีเลนนะโอเคมีโดนแน่นอนด้วยนะ โอเคมีอ่าเทนกะมีเฟมีฟิชแล้วก็มีมันจิโร่ โอ้โหแต่ธาตุน้ำเนี่ยเน้นไปห้าตัวหกตัว โคตรเยอะเลยนะธาตุน้ำทีมนี้นะเออ ก็บางทีแบบมันจะเน้นมันจะหนักไปแบบธาตุใดธาตุหนึ่งอยู่นะสำหรับคนที่แบบไม่ได้แบบเป็นสายเติมนะสายเติมเขาก็จะมีธาตุแบบครบๆอยู่นะแต่พอเป็นสายฟรีก็ <laughs> มันจะเน้นไปหนักหนักไปทางไหนก็ทางหนึ่งนะ โอเคโอเค ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเอ่อเอเรนเสดิร์ดของเรานะโอเค อ่ารอบนี้ก็ได้ชนะไปชิวๆเฉียดๆนะเออก็ชิวๆไปนะ โอเค ตัว damage แล้วก็อ่า damage แบบรุนแรงอยู่นะไม่แบบไม่ขี้ๆนะเออมีทั้งอ่า damage ทั้งภาคพื้นแล้วตัวบินนะครับประมาณนั้นนะโอเคครับสำหรับเอเรนเสดิร์ดนะก็การรีวิวก็ถามว่าเสียดายไหมที่ปั้นมาก็ไม่เสียดายนะการเล่นเองก็ยังเล่นได้อยู่นะครับก็แบบว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เลยแถมเด็กล่างเนี่ย หลีประมาณเพชรเนี่ยก็ยังเห็นคนใช้บ้างไม่ใช่ว่าใช้บ้างใช้เยอะเลยด้วยซ้ำนะสำหรับเอเลนนะครับสำหรับใครที่เออยังอ่า คิดอยู่ว่าจะปั้นดีหรือเปล่าสำหรับผมก็ปั้นได้นะแต่ว่าคุณมีตัวที่ดีกว่านี้ก็เออปั้นตัวนั้นดีกว่านะครับอืม โอเคก็ประมาณเท่านี้ละกันนะสำหรับตัวเอเลนเสดิร์ดของเรานะก็มันเรนเจอร์มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจในมุมเรนเจอร์ด้วยค่าฟงค่าแฝงค่าค่านั้นค่านี้มันก็แบบโอ้โห โดน nerf ไปตามระเบียบนะครับ ก็ตามระยะเวลาเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจในตัว Ranger ด้วยนะครับอืมมาเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวตัวเอเรนสะเดิดหรือเอเรน The Final Season นะครับโอเค เอาล่ะสำหรับเอเรนก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ